สวัสดีคนวันศุกร์ดวงรายสัปดาห์ วันที่ สิบ ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ทัก Facebook เท่านั้นนะจ๊ะ หนึ่งคำถามเริ่มต้น สามสิบเก้า บาท คำพูดเด่นช่วงนี้ใช้คำพูดในการเจรจา คำพูดในการสร้างเครดิตหาเงินหาทองหาลูกค้า ลูกค้าเก่าก็กลับมาลูกค้าใหม่ก็บอกต่อมันเลิศ มีเรื่องของการได้เงิน เงินงานผลประโยชน์จากการเจรจาแล้วสร้างเครดิตให้กับตัวเองดีๆ แต่งานเหนื่อย งานเหนื่อยนะ เดือนนี้ คือทำอะไรหลายอย่าง ทำอะไรเยอะแยะไปหมด คนวันศุกร์เนี่ยรักพ่อรักแม่ รักครอบครัว เป็นความหวังของคนทั้งหมู่บ้าน แบกความเครียด แบกภาระ แบกความกดดันไว้ทั้งหมด การงานก็เหมือนกัน เป็นคนเสียสละ คนอื่นไม่ทำฉันทำ คนอื่นไม่ทำฉันทำ มันเหมือนมันรักองค์กรมากกว่าตัวเองนะ บางที แล้วก็คิดเยอะ คิดเยอะ คิดมาก เครียด วิตกกังวล นอนไม่หลับ ฝันร้าย ปัญหาที่เกี่ยวกับความเครียด ปัญหาที่เกี่ยวกับไมเกรน เส้นเลือดในสมอง ปัญหาที่เกี่ยวกับระบบประสาท นอนไม่ค่อยพอ นอนฝันร้าย นอนหลับหลับตื่นตื่น บางคนมีปัญหาสายตาร่วมด้วย ต้องระมัดระวัง จัดลำดับในเรื่องของการงานให้ดี งานเยอะไม่เป็นไร จัดเวลา จัดตาราง ทำทุกอย่างนะ ให้มันสำเร็จเสร็จสิ้น แต่มีกระบวนการ มีขั้นตอน มีเวลา ถ้าจัดการอย่างเป็นระบบ ไม่เหนื่อยทีเดียว ไม่ต้องทำ ไม่ต้องสุมทีเดียว แล้วคุณจะได้ไม่เหนื่อยด้วย ช่วงนี้ระวังบ่าไหล่หลังนิดนึงนะ ปัญหาที่เกี่ยวกับบ่าไหล่หลังเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่โอเคสักเท่าไหร่ นั่งนานปวดบ่าปวดต้นคอ บางคนพิมพ์งานจนนิ้วล็อกนะ เงินเลิศอีกแล้วอะ เห็นไหม สัปดาห์นี้งานเหนื่อย มีเรื่องให้คิดเยอะ มีเรื่องให้คิดมาก แต่เงินปัง บางคนถูกหวยนะเนี่ย การลงทุนมีผลกำไร ใครจะขยับขยายจะลงทุนร้านค้าอะไรต่างๆ ขายได้ ทำได้ ลงทุนได้ มีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุน มีโอกาสได้รับเงินก้อน จริงๆแล้วเนี่ยทำไปเถอะ รักษาเครดิต รักษาสัจจะ รักษาคุณภาพ มันดีทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอะไรใดๆก็ตามแต่ งานประจำของคุณก็มีเกณฑ์จะมั่นคงเช่นกัน แต่อย่างที่บอก งานก้าวหน้า งานมั่นคง แต่ภาระเพิ่มขึ้นถ้าพูดถึงเรื่องของความรัก คนที่โสดอ่ะ <coughs> จะมีคนเก่าๆ ไปไหนไม่รอด ไปไหนไม่รอดแล้วก็กลับมาตายรัง กลับมาซบอก สุดท้ายก็ต้องกลับมาหาคุณอยู่ดี อยู่ที่ว่าคุณจะเอาหรือไม่เอา แต่สำหรับคนที่โสดสนิท ช่วงนี้บ้าการบ้างานมาก แต่ก็ยังนะ ยังไม่วายนะ บ้างานแต่การติดต่อประสานงานในการทำงานอาจได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกใจดังนั้นความรักอย่าคิดเยอะ อยากจะเปิดใจ เปิดได้เลย คนมีคู่อย่าทำงานมากจนเกินไปนะ แบ่งสรรปันส่วนเวลาทานข้าวด้วยกัน ดูหนังด้วยกัน หาโมเมนต์ที่มันอยู่ด้วยกันน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจัดตารางเวลาชีวิตได้ ทำงานคือทำงาน พักผ่อนคือพักผ่อน เวลานี้ให้กับตัวเอง เวลานี้ให้กับแฟน คุณจะไม่มีปัญหา ทำบุญ แสงสว่าง บ้านรก รุงรัง ตู้เย็นนะ ห้องครัว หรืออะไรที่มันรกรุงรัง เคลียร์ซะ อะไรไม่ดีเอาทิ้งออกให้หมดนะ แล้วก็เปิดผ้าม่าน เปิดกระจกระบายอากาศ ทำบุญด้วยแสงสว่าง เติมน้ำมันตะเกียง หรือบำรุงค่าไฟ เลขเด่นคือเลขสาม วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ